สวัสดีครับพี่น้องครับ ป๊าดว่าแม่นติบ่มีหมายเด็ด ครับ มีอยู่พี่น้อง แต่หอยกะค้นหาหลายอยู่ครับ แต่จั่งใดก็ต้องวัดใจคือเก่าครับ ชีวิตนายพรานต้องได้บ่ได้ก็ต้องหาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวบ่วงอีกตัวเนี่ย ใส่ได้อีกหลัง มันมุนเอเล่ดีอยู่ครับ แต่บ่รู้ว่าหนูมันจะอยู่หม้องใด ถ้าเข้าออกจั่งใดมีแต่ขวยครับ มุนเอเล่เลย ตะหมักจักย่างไปใส่ทางใดบุเนี่ย บ่เห็นกันเลย ว่าเราบอกให้ผมใส่อยู่เลาะ คูสระนี่แล้วเราเตลิด เข้าไปบุนะครับ หนูมันน่ะบ่มีทางเนี่ย ก็เลยลอยใส่แต่กลับไป อ่าตอนนี้ทุกระบบ เรียบร้อยมาแล้วครับ นะครับ บ่อยากคิดอย่างละมันน้ำมัน อยู่หน้าตู้ลำโพงมื้อเนี่ย ครับ แต่ลึกๆในใจก็หวังอยู่ดอก ก็หวังน่าจะมีโตอยู่ เพราะว่าเหลียวเบิ่งจากหนูก็คือมีฮอยยางฮอย กัดหญ้ามีขี้มีหยังอยู่ครับ ลึกๆในใจก็หวังอยู่ละ แต่ก็บ่ได้ก็บ่เสียใจครับ เพราะว่าฮอยเพิ่น หาหลายอยู่ แต่ก็ต้องใส่ฝีมือเจ้าของลองเบิ่งครับ หาเพิ่นมาใส่หาเพิ่นดักคนละเหยื่อเจ้าของ คนละเหยื่อละหยังไปซั่นล่ะครับ หมานไผหมานมันครับหามื้อนี้เป็นมื้อของเราโอ้มื้อนี้เบิ่งมุมล่างครับ สั่งแต่บ่มีคลื่นนี่ครับบ่แม่นบ่มีคลื่นนะคลื่นเต็มเลยครับ อักอัปคลิปบ่ได้ครับ เนี่ยอยู่หน้าเวทีจั่งซี้แหมครับบ่ใส่ก็บ่ได้บ่ใส่ก็หนูเราก็เบิดแล้วเหลืออยู่บ่กี่ตัวหนึ่งครับได้ลงกรุงเทพยามใดบุเนี่ยบ่ได้เบิ่งคิวงานเขาเลยป่าข้าวโพดเพิ่นบ่เฮ็ดแปลนดีดีเนี่ยหนูกัดเบิดแล้วเนี่ยคันว่าบ่มีหนูก็หูจ้องป่องแจ้งแป้งอยู่เนี่ยมันจั่งใดของเอ๊หนูบ้านนี้อยู่นำแปลกๆครับคูคะน้าเป็นแปลนน่ะอยู่เดะผมยังงงเลยเอ้าจั่งซี้คือมีขุยหนูวะนี่นะจั่งซี้ก็มีตัวอยู่เดะฮอยมันแล่นออกมาครับอืมฮอยแล่นอยู่เนี่ยอืมเนี่ยคนก็มาปลูกผักรดผักซุมื้ออยู่ก็บ่ย้านเลยมาหามันตื่นแล้วมันแล่นออกมาวัดใจเบิ่งไว้อันหนึ่งครับหรือว่าตะหมักลากกลับแล้วซั้นเดะมื้อนี้ขาดนกคุ่มขาดจันเชียนขาดเชฟโจ้ครับเพราะว่าบ่ได้ไปดักหนูนำบ่แม่นว่าขาดเฮ็ดงานเดะบ่ได้ไปดักหนูนำเพราะว่าผมก็ตะมักเฮ็ดแล้วก่อนครับเฮ็ดแล้วก่อนก็เลยฟ้าวฟ้าวย่างมาเบิ่งก่อนเพราะว่าเราก็บ่รู้ว่ามันมีหรือบ่มีคันได้ย่างไปเบิดทุกคนมันก็เมื่อยถิ้มซื่อซื่อครับก็เลยว่าเดี๋ยวอ้ายย่างไปเบิ่งก่อนนั่นดอก ในใจก็หวังนะได้ ตื้มกันอย่างแต้มสองแต้มก็ยังดีพอได้กว่า เพราะว่าเมนูเราก็เริ่มร่อยหรอลงไปแล้วครับ นี่ก็ฮอดหลังเวทีแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยโอ้ยโจเอ้ย
ห้องถึงว่าเจ็ด
โจ เสียดายเสียดาย
หลายเติบ
บ่รู้ว่าหม่องตะมักไฟแต่ที่เป็นเรื่องใด
ผมว่าเนี่ย
แต่ไอ้ยันแต่มันโบออก
นั่นบอก
มันหนาเนี่ย นี่ไหม เออ อยู่ก็มาอยู่ทางหน้าทางไหนอยู่ทางหลังไหม เอามันนี่ได้ใส่สายยาวอีกเตี่ย
ไม่รู้ไอ้กินแกลาก
เอา เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าคุณโจมจะอัพคลิปทันกันบ่ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ